แทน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  เฮ้ย เอาเงินมาอ้าง เฮ้ย มาแล้วนะครับนี่รอบนี้คือครั้งที่2ของปี ได้ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองป่ายทั้งหลายครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องส้มแบ้ Channel เหมือนเดิมนะครับผม วันนี้พวกเราส้มแบ้ Channel แล้วก็นุ่มนิ่มครับผม ก็มาเก็บขี้ยางไปขายอีกรอบครับผมนี่คือรอบที่2ของปีนี้นะครับผม คราวครั้งแรกเนาะที่เราไปขายก็ได้เงิน 3,000 กว่า วันนี้ครับผมเป็นรอบที่2กรีดไป3มีด3คืน กรีดไป 3-4 คืน มารอลุ้นกันว่าวันนี้เราจะได้เงินกี่พันกันเนาะ รอบแรกได้เงิน 3,000 เกือบ 4,000 มาลุ้นกันว่าวันนี้นะครับผมกรีดไปแค่4มีดครับผม เราจะได้เงินเท่าไหร่กันนะครับผมตอนนี้นุ่มนิ่มครับ เก็บขี้ยางอยู่เลย หนักไหมหนักไหม หนักเนาะ เหนื่อยไหม ก็บ้านภาษาไปไม่ได้ครับช่วงนี้ไปไม่ได้เพราะว่าภาษาทักมาบอกว่าส้มแบ้กับนุ่มนิ่มไม่ต้องมาบ้านภาษานะช่วงนี้นะ ห้ามมาเลยนะ เป็นเพราะอะไรก็ไม่รู้
นี่บอกว่าเห็นแถว
ภาษาทักไลน์มาบอกนุ่มนิ่มว่านุ่มนิ่มช่วงนี้ไม่ต้องเข้ามาบ้านป้าเด้อห้ามเข้าไป ไม่ต้องเข้าไปบ้านป้าสาหรอก ไม่ต้องมาแล้ว ห้ามเข้ามาเด้อเราก็เอ๊ะทำไม ห้ามพวกเราเข้าไป ในเมื่อภาษาไม่ให้เขาไม่ให้เข้าไปเนาะ ไม่ให้ ส้มแม่กับนุ่มนิ่มไปถ่ายคลิปไปอัปเดตบ้านเราก็ไม่ไปละก็ถ่ายแถวบ้านเรานี่แหละ ถ่ายสวน โอ้ แถวละถังได้เลยมั้งเนี่ย แถวละถังนี่แค่กรีดแค่ 3-4 คืนเองเนาะ3 คืน 3 มีดแต่ว่าเราก็เว้นวันเว้นวันนะ
มัน สามีแต่ว่าวันอีกรอบสอง
วันเว้นวัน
ฝนมันตก
ใช่ที่จริงว่า
ทีนี้ยางมันยังไหลอยู่แต่ว่า
จะเมื่อคืนว่าจะมากรีดแต่ฝนตกหนักมากเมื่อคืนนี้ นี่ก็แถวละถังเลยได้เลยครับเนี่ย ยางมาเยอะครับประมาณ600 กว่าต้น600 กว่าต้นแต่เราก็กรีดแบบ ไม่ได้กรีดหมด คือเหลือไว้อยู่ต้นไหนเล็กๆเราก็ไม่กรีดกัน นี่ครับชีวิตเกษตรกรเนาะ เป็นกำลังใจกับพวกเราด้วยนะครับนี่ครับผม เนี่ย ถังนี้ก็เต็มแล้วจะได้ ขนไปนู่นแล้วเรา ผมจะเอาไปเทใส่ถุงแล้วไปเรียงกันไว้ ผมนิ่มก็จะเก็บรอครับผม เก็บรอ
ค่าแรงนี่แล้วรอบนั้นจะเอาไปหมดเลยไม่ได้สักบาท
ซื้อปุ๋ยแล้วครับเมื่อวานนะครับ
แล้วยืมค่อยอีกนะ100ซื้อปุ๋ย
ก็เจอน้ำมันรถไปเก็บเงินไง
น้ำมันรถก็ค่อยไง
ตอนนี้ก็มาถึงตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมเนาะ วันนี้ได้ รอบแรกมาได้3กระสอบ3ถุง รอบนี้รอบที่2ของปีครับผมเพิ่มมาอีกนิดเดียวนะครับผม
ขายของอีก
เอาละครับรวมทั้งหมดเป็น กี่กิโลเนาะ เราจะมาลุ้นกันครับพี่น้องครับผม นี่คือครั้งที่2ของปีนี้นะครับผมนี่ ครั้งที่2ของปีนี้ รอบแรกมาได้ 3,000 กว่า รอบนี้ไม่รู้จะได้อะไรมาลุ้นกันพี่น้องเอ๋ย <laughs> โอ้กำลังนับเงินเลยพี่น้องเอ๋ย
1 2 3 3,550 บาท
โอ้ 3,550 บาทเนาะ
จ้ะ
ได้เลยพี่น้อง 3,550 บาท รอบก่อนได้130 กิโลนี่แหละ รอบนี้เพิ่มขึ้นมาอีกนะครับโอ้เอารอบหน้าจะเอาเยอะกว่านี้
จ้าจ้า
รอบหน้าเอาเยอะอีก <laughs> ได้ 3,500 กว่านี่แหละครับผมไป กลับบ้านกันโอ้ กรีด3มีดครับผมกรีด3มีด กรีด3มีดรอบหน้าเอาใหม่ ครับผมรอบนี้เป็นรอบที่2ของปีนี้ครับผมเพิ่งเปิดเนาะ กรีดได้3วัน3มีด กรีดกับนุ่มนิ่ม2คนครับผมกรีด ก็รอบแรกได้เงิน 3,400 กว่านี่เหรอ รอบนี้ได้มาเพิ่มอีกครับผมเป็น 3,500 กว่า กรีด3คืน กรีด3คืนครับผมนี่ไง นี่ครับผมนี่ ได้142กิโลคูณ25บาท เป็นเงิน 3,550 บาท 3,550 บาท ก็โอเคครับเดี๋ยวจะเอาเงินไปให้นุ่มนิ่มดูว่าเป็นยังไงตอนเห็นเงินเนาะไป ติดตามไปกับส้มแบ้เลยครับผม ถึงบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ จะเอาเงินไป อวดนุ่มนิ่มกัน โอ้หลับเลยบ่เหนื่อยแห้ง น้ำไม่อาบ มาแล้วนะครับมาแล้วมาแล้ว แทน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  เฮ้ย เงินมาอ้าง เฮ้ย มาแล้วนะครับนี่รอบนี้คือครั้งที่2ของปี ได้ 2,500 บาท
ไม่อยู่ในรถ
ฉันอิฟไว้1,000
ว่าแล้ว
แบ่งกัน
ได้3,500
3,500เอานับดูที่เธอ ไหนอันนี้งวดเลย
อันนี้เก็บไว้นะโอเค
เก็บไว้อยู่เก็บไว้อยู่
3,540 บาท
ค่าอะไร
100ค่อยค่าอีกอย่าง
กระเป๋าไง
ก็จะประมาณนี้ครับผมนี่คือรอบที่2รอบแรกเราได้ 3,400 บาทรอบ2ได้ 3,550 บาท
โอ้ก็รวมกันไง
บาย
ก็เพิ่มขึ้นมาเดี๋ยวคราวหน้าจะให้ได้เยอะกว่านี้อีก ก็จะประมาณนี้ครับผมโอเคครับคลิปนี้ ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ด้วยครับทั้งกระเป๋าไม่มีสักบาทนะ
เอาของคุณแม่ แล้วเนี่ยอ่ะพอ20 บาท
มีพ่อไม่เอาเห็นก็ได้
โอเคครับผมคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ